สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับมาบ้านเล็กค่ะวันนี้ตอนเช้าที่เยอรมันแปดโมงเช้าค่ะแล้วเล็เกจะมาดูสวนกับทุกๆคนนะคะฮัลโหลรีเวลเลยเจอกรุตมองอัสิเซ็ตเออชอุมองเออทจะกุลเมมมานการนในต้นพิกค่ะ ออกลูกแล้วอสมันชิลีฮัตชูน่มีพริกเม็ดใหญ่มีพริกเม็ดใหญ่แล้วค่ะกันฟิชชิลีไปก่อนนี่เริ่มออกดอกแล้วบลูชนชอนดีอีสเตอร์มะสักดีคิงส์บลูเตอร์ที่ซอยมาอัดใบดอกแกเขาตอกให้เด็ดออกค่ะแล้วต้นเขาจะมีเอ่อม,มีเม็ดมากกว่านี้ นี ok ่ดอก้าแรกตัวแรกนะคะที e Aspluder k u n i s p l ร d e weg jetzt weggemacht Hoffe ich das jetzt Das ist meine Tomate hat zwei Triebe bekommen n ม Tomate Täter k a กา i สองก้านค่ะเนี่ยดอกจะออกแล้วค่ะ langsam ค่ดีบลูเตอร์ที่นี่อากดอกลาฉันห้าสองพลั้นซินเก่ฟลันตปลูกสองต้นค่ะกระถางในปลูกสองต้นเมื่อเขเทีนี่จะต้องเด็ดตรงกะตรงข้างเขาออกนะคะนี่เห็นไหมฮะตรงนี้ต้องเด็ดออกค่ะเมื่อวานเล็กเด็ดไปมันแล้วก็เลยไม่มีเมื่อวานนี่กระเด็ดไปแล้วค่ะ Die Tomaten soll man immer ausgeizen. Das, was zwischen die Blätter kommt, das soll man immer abknipsen. Das, das sehe ich als Weitriebe, weil ich die zu spät gesehen habe. Ja, aber sonst immer abgeizen. So, das ist mein Kartoffel. Nee, man verlangt. Immer anhäufen, wenn irgendjemand auf dem Gemüsebeet hat. ฉันท er ูด้าอึมมดิรนด้คันี่ขูดคลั่บต้นมันฝรั่งอย่าลือมใส่ดินอีกนะคะทบในดินอีกนะคะเขาจะมีลูกลูกดีค่ะมีมันฝรั่งดีค่ะต้นสูงแล้วยายด้วยค่ะต้นแครอทค่ะ weiß nicht ob das auch Karotte ist ich glaube schon eine andere sorte vielleicht die muss man immer zwischendurch wenn das so eng ist ähm, immer welche rausziehen aber ich finde das hat schönen Abstand das geht noch sonst muss ich dazwischen nochmal rausziehen power äh, Packa, Karsten Tamhaika. Kann ich Packa leuken bei der Anjaka? Mein Hochbeet. Hat Karsten so eine lange Rost für mich gebaut, damit sie hochklettern kann oder befestigen kann. Wie Tomaten, Gurke. Das ist Pak Choi. Doch Pak Choi Ka. Ja, auch mit Koka. Ich nehme mir Pictua, Chileno, Dill. สลดัดชีนากลยนี่ก็ผัดชอยค่ะนี่ต้องเก็บแน่ค่ะเพราะว่าเออเขาอากาศเขาจะร้อนแล้วเขาจะตูเราจะออกดอกอีกแล้วเนี่ยค่ะเด็กจะต้องเก็บหมดเลยนี่เป็นรูเพราะว่ามีถาดมากินค่ะเนี่ยเมื่อวานเก็บยี่สิบสามตัวค่ะวันนี้เก็บอีกสองตัวเห็นไหมคะเนี่ย Nackschnecke. Gestern habe ich 23 Nackschnecke hier rausgesammelt und heute wieder zwei. Genau. Da ist noch mein Mangold. Das sind hier Koriander. Hat meine Mama mir mitgegeben. Und noch Dill. Die muss ich noch alles einpflanzen. Wenn ich die äh, Packscheu raus habe, dann geht's los. Hier ist mein Choi. Den muss ich auch ernten. Die schießt schon. Die klingt bald wieder blühend. Die ist zu warm. So viel Hitze mögen sie nicht. Und dann wird sie wieder schießen und blüht. Und wir wollten ja essen und nicht hier blühen lassen. Nee, Packscheu. Legt ja Donkey Vanilla Der Kotter jüt. Kotter auch Dogmaiker. อากาศร้อนมากแล้วเขไม่ชอบอากาศร้อนค่ะแล้วนี่ก็นี่ก็มีต้นหอมค่ะอ l น v ลักสีเบอร์สีเบอร์มาเรียงกันต้นหอมเขาก็ออกมาค่ะอันมาดนีบยกนี่ก็ต้นมะเขือ เนี่อากาศเริ่มจะร้อนแล้วเขาก็เริ่มจะจะอากาศเริ่มจะร้อนแล้วเขาเริ่มจะเขียวจะตูดีค่ะอาทิตย์ที่ประมาณสองอาทิตย์นี่อากาศเย็นมากค่ะฝสฟบอกาสุข่สฟสกูดีตัวบัจจีน่เบีสีลังสัมครนนันที่ของมมาเนี่มกากที่จะมีามีการมารที่จนมีีกกที่ นี่ปลูกเทือดแล้วเริ่มขึ้นแล้วค่ะนี่ผักปุ้งก็ขึ้นค่ะไทนลันดิชวาสัชปินาตคอมออฟชุนเมคเทศบวบต้นบวเบเยอรมันค่ะออกดอกแล้วแต่ดอกตัวผู้นะคะยังใช้ไม่ได้ต้องรอต้องดอกตัวเมียค่ะดัสบลูชุนดิซูฮินีอันี้คือเมล bringen uns nicht weil das ist männliche blüte ist wir brauchen weibliche blüte wo ein ansatz von früchten dran ist bisschen kurabi jetzt kommen wir zu meiner blüte ecke meine rose augusta luise Bekommt knospen schon doch auch locker augusta luise manika ออกแล้วค่ะสเนเลส์ล,ล่ะเขาก็เริ่มจะบานแล้วค่ะนี่ดอกก็จะบานแล้วคลิมาร์ทิส c h e n den Rosen ก็มีดอกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย Park Climatist ฮับบิชออนเดนเอ็ ในไม้เน hm nee. ือโรสนบุชที่มีต้นกระเทียมค่ะนี่ต้นกระเทียมค่ะเล็กลิมเก็บออกมาปีที ne. nee, yeah, ่แล้วอยู่ในกระถางต้นใหญ่มากค่ะเนี่ยนี่แล้วก็ตัวนี้ต้นใหญ่จริงๆ wir können ja große Knoblauchpflanze. Ich bin mal gespannt, wie groß die Knollen ist. Ja, das ist meine Rose, die, das ist mein Saugecrein. Die hat die will irgendwie nicht richtig wachsen dieses Jahr. ist auch verwegt, da muss ich schon ein, ein abschneiden, weil das tot ist. Ich glaube, die habe sich hab so, so weit eingepflanzt. Die ist jetzt schon zwei Jahre im Topf. Und da habe ich auch mal Kletterpflanzen, äh, so eine Hängepflanzen mit eingepflanzt. Die habe ich abgeschnitten. Und ich habe sie so tief. Guck mal, hier ist einfach so tief drin. Ich glaube, das mögen sie nicht so gerne. Wenn man die anderen Rosen guckt, die sind eher mehr draußen. Da guck. Weit draußen. Und dann bekommt sie auch neue Knospen. Die ist so tief. Muss ich wahrscheinlich im Herbst ausgraben. Nicht un äh, unablick. เล็กปลูกมันถมเข้าไปแรงเกินไปค่ะคงจะไม่ขึ้นดีแล้วอยู่ในกระถางนี่ประมาณสองปีแล้วค่ะเขาคงไม่มีเศษอาหารหรือว่ารากเขาเต็มเต็มกระถางเนี่ยเดี๋ยวเราเล็กจะต้องแกะออกค่ะแล้วนี่เล็กก็ปลูกผักดอกไม้อย่างอื่นลงไปด้วยค่ะสงสัยเขาจะไม่มีรากเขาจะเต็มในกระถางแล้วค่ะเนี่ยแล้วต้นกระเทียมนี่ค่ะเล็กก็ปลูกกระเทียมไปด้วย ต้นกระเทียมเขาบอกกระเทียมกับดอกกุหลาบนี่ก็ดีปลูกด้วยกันได้ค่ะต้นใหญ่แล้วนี่ค่ะสวนดอกเขาก็เริ่มบานแล้วค่ะนี่ต้นเตี้ยนะคะเนี่ยประมาณ 60 sind 50 cm. So klein, aber vorne habe ich ganz große. Hier so 50, 60 cm hoch. Aber vorne kommen ganz viele. Also hoch, große. Da eine. Und ich habe hier etwas Pommel, aber es ist nicht so habe. Ich habe mal cm. นี่ต้นฟังคีค่ะต้นใหญ่มากไม่ฟังคีดีเยยอยู่สอเปีแล้วที่นี่ในดินดูสะใบเข้าใหญ่จริงๆค่ะดูใหญ่มากนี่ก็ใบเขา Vorher hatte ich Blumentop hier vorne. Wie man sieht, und jetzt muss ich die da hinten, weil ich die so breit gemacht habe, die fangen hier. Riesige Blätter, wirklich schön groß. Im Herbst, wenn ich sie noch teile, dann kann man gut im Herbst noch teilen, ja, wenn das so groß wird in einem Busch. Das tut die Pflanzen gut, das ist gar nicht so schlimm. เยุงอดมาตีคอสินี่หน้าบ้านค่ะต้นเขาสูงมากค่ะแล้วสวยด้วยนี่เขาเออเป็นพุ่มดีนะคะเนี่ยดอกก็เป็นพุ่มดีแล้วตัวนี้ก็สวยสูงมากค่ะเ,เล็กให้ดูว่าสูงขนาดไหนดูตัวนี้สูงจริงๆดูค่ะสูงเกือบเท่าเล็กเลยค่ะเล็กก็ไม่ใช่คนสูงนะคะแต่ดอกมันสูงจริงๆค่ะ Also ich bin nicht sowieso nicht so groß, wenn man mich kennt, aber die Blume ist wirklich riesig. Die hat so einen Schub gemacht, das ist der Wahnsinn. Das ist ein großer Strand. Wo sie kommen hat, kann man keine Kugel. Kein Bombenlehrer alleine kann man nicht hacken. So, ich meine, ich werde es Die ist schon ein bisschen weiter auseinander, sieht aus wie eine kleine Stecknadel. Und die ist viel dichter zusammen, die Sorte. Und viel buschiger. Ist das nicht schön? Ist das nicht schön? Ja, für heute war es das schon. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.